ปลูกผักชีเฮ็ดจังไดสิให้งามแบบนี้ เอฟ ซี มือใหม่ อยากได้วิธีปลูกผักชีจ้าพี่น้อง แม่ลำไพจัดให้จ้าสำหรับวิธีปลูกผักชีผักชีลาวหรือว่า อ่า ผักชี ไทยก็ได้คือกันจ้าพี่น้อง ตัวนี้แม่ลำไพพึ่งถอนผักที่ว่าว่านใส่น้ำแปงออก เป็นผักกวางตุ้ง ผักกวางตุ้งน้ำเพิ่นจ้าพี่น้องแปลงนี้ก็ใส่คือกัน แต่ตัวนี้จะเป็นหัวไชเท้า ยิ่งเฮ็ดให้ผักชีงามเร็วจ้ะพี่น้อง อีก อาทิตย์เดียว นี่ แม่ลำไพเพิ่งให้ ปุ๋ยเกล็ดไปครั้งเดียว แล้วก็ให้ปุ๋ยไปครั้งหนึ่งก็คือจบจ้ะพี่น้อง ใส่ปุ๋ยครั้งเดียว จบเลย อีกอาทิตย์หนึ่งแม่ลำไพสามารถถอนขายออกไปแล้วก็ที่เหลือตัวนี้ นี่คือเป็นการ ประหยัดพื้นที่ในการเพาะปลูกพืชสองตระกูลพืชสองอย่างอยู่น้ำกันได้ คือตัวนี้เก็บไว้กินหัว เอาตัวนี้ออกเหลือตัวนี้ ไว้กินหัวต่อไป ซึ่งหัวไชเท้ากะอยู่บ่โดนได้จ้าพี่น้องบ่โดนเขาก็ได้ถอนเราเห็นบ่ นี่แม่ลำไพปลูกไว้ บ่โดนเห็นบ่นี่หัวใหญ่แล้วจ้าพี่น้องปูนเห็นบ่ หัวโยกขึ้นโยกขึ้นโยกขึ้นเบิ่งงามงามจ้าพี่น้อง ก็จะประมาณนี้จ้าแม่ลำไพชอบสิปลูกผักสองอย่างใส่กัน แต่ว่าตัวนี้แม่ลำไพหว่านผักกวางตุ้ง ฮ่องเต้ใส่ก็เลย บ่สามารถสิเก็บไว้ได้เพราะว่ากวางตุ้งฮ่องเต้เขาค่อนข้างสิว่าใบตากออกแบบนี้เนาะจ้าพี่น้องเนาะใบใหญ่เดียวเขาจะคุ้มผักชีขึ้นบ่ได้ก็เลยไปถอนออกจ้าพี่น้องแต่ว่าตัวนี้ สามารถเก็บไว้ได้ อีกอาทิตย์หนึ่งแม่ลำไพก็สิเอาผักชีออกแล้วจ้าพี่น้อง งามแล้วจ้าพี่น้องให้ปุ๋ยไปแค่รอบเดียวก็ได้ขายแล้วจ้าอายุเพียงยี่สิบวันเฮาก็ได้สามารถถอนขายได้เงินแล้วจ้าพี่น้องผักชีนี่ปลูกบ่ทันขายเลยได้อจ้าพี่น้อง ผักชีอ่าจีนแบบนี้ก็คือกันจ้าพี่น้อง ผักชีจีน นี่ แดดออกแล้วจ้าพี่น้อง สามารถเฮ็ดวิธีเดียวกันได้จ้า ผักชีจีน แม่ลำไพก็ใส่วิธีเดียวกันผักต่างๆก็ใส่วิธีเดียวกันจ้าพี่น้องเดี๋ยวแม่ลำไพสิให้วิธีการ เพาะปลูกสำหรับผักชี สำหรับมือใหม่เนาะจ้าพี่น้องเนาะสำหรับมือใหม่อยากได้วิธีปลูกผักชีเฮ็ดจังไดจังให้ให้งามให้บ่เปื่อยให้บ่เหลืองว่าซั่น อันนี้ เอฟ ซี มือใหม่เพิ่นว่าเพิ่นปลูกแล้วมันเหลืองแต่แม่ลำไพปลูกแล้วเออวิธีการดูแลแม่ลำไพก็ให้ไปแล้วเนาะจ้าเนาะว่าให้ปุ๋ยเกล็ดกับปูนขาวไป รอบเดียวก็คือจบจ้าพี่น้อง แปลงนี้ แม่ลำไพสิใส่แปลงนี้ ขั้นตอนแรก ผสมแกบแกบที่เอามาใส่แม่ลำไพใส่กับแกบสดๆนี่นะจ้าพี่น้องแกบสดๆนี่แหละเพราะว่า แกบหายากพึ่งหาแกบได้จ้าพี่น้องพึ่งได้เฮ็ดเพราะว่าแกบมันหายากพึ่งมีแกบ บ่ได้มักจ้าพี่น้องใส่แกบแบบสดๆเลยจ้าใส่แกบแบบสดๆเลยเอามาคลุกเข้าให้เข้าดินสักก่อน คลุกเข้าผสมกับดินแปลงเก่านี่แหละจ้าพี่น้อง ตัวนี้เป็นดินเก่าแปลงเก่า ซึ่งบ่ได้ปรุงดินใหม่ แต่ก็มีแต่ดินเปล่าๆเพราะว่า รอบก่อนแม่ลำไพหาแกบบ่ได้ ก็เลยใส่ดินเปล่าๆเฮ็ดดินเขาแน่นผักก็บ่งามปานใดในรอบที่ผ่านมาเนาะจ้ะเนาะเพราะว่าบ่มีอีหยัง หญ้าก็บ่มีสิรองพื้นเพราะว่าบ่มีหญ้าใส่มีแต่ดินเปล่าๆปลูกผักแต่ก็ยังได้ขายได้กินอยู่จ้ะพี่น้องเฮ็ดแบบจำเป็นคือแม่ลำไพสิเฮ็ดแบบมีจังใดเอาจังสั่นสิบ่สิบ่หาสรรหาหาซื้อมาใส่ประมาณนี้จ้ะพี่น้อง ตอนนี้ไม่แจบแล้วแม่ลำไพสิหว่านผักชีจ้ะพี่น้อง ลงทุนแปลงนี้สิลงทุนสิบบาท อันนี้ได้หน่อยได้หลายก็อยู่กับ อ่าอยู่กับอยู่กับเจ้าของร้านเพิ่นสิแบ่งขายเนาะจ้ะเพิ่นมาแบ่งขายเป็นถุงนี่บ้านแม่ลำไพขายถุงละสิบบาท อันนี้ได้หลายอยู่เจ้านี้ได้หลายจ้ะพี่น้องแล้วก็เมล็ดพันธุ์ค่อนข้างสิแบบว่า สมบูรณ์ดีเลยจ้ะพี่น้อง ตรงดีดีเว้าภาษาบ้านเฮาก็สิว่าตรงดีจ้ะพี่น้องนี่ สวยงามพร้อมเป็นเมล็ดพันธุ์ใหม่เฮาเบิ่งก็รู้เนาะจ้ะพี่น้องงอกดีแท้แน่นอนอันนี้แค่แม่ลำไพสิใส่แค่ซองเดียวจ้ะพี่น้องแค่ซองเดียวก็พอแล้ว สำหรับแปลงซ้ำนี้ แปลงตัวนี้ก็สิเทียบเท่ากับสองแปลงนั่นเนาะแม่ลำไพหว่านสองแปลงนั่นหว่านสองถุงแต่ว่าแปลงนี้แม่ลำไพสิหว่านถุงเดียวเพราะว่าเมล็ดพันธุ์ได้หลายอยู่แล้วก็ตรงดีพร้อมจ้ะพี่น้อง สำหรับขั้นตอนแรกอะผสมคลุกเข้าดินกับแกบ ให้เข้ากันดีๆแล้วแม่ลำไพก็สิหว่าน รองพื้นจ้ะพี่น้อง รองพื้นด้วย ด้วยปุ๋ยสูตรสิบห้า กะหว่านไปพอประมาณจ้ะพี่น้องหว่านไปพอประมาณ แม่ลำไพสิรองพื้นด้วยปุ๋ยปูนด้วยปุ๋ยสูตรสิบห้า ประมาณนี้จ้ะพี่น้องรองพื้นโดยปุ๋ยสูตรสิบห้าแล้วก็เฮาก็สิโรยเมล็ดไปเลยเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ก็สิโรยเมล็ด กะเอาจ้ะพี่น้องแปลงซ้ำนี้เฮาสิหว่านซ้ำใด เฮาสิพอดีแบบว่า สิทั่วแปลงเนาะ กะเอาจ้ะกะบ่บ่กะสิบ่หนาทั่วแปลงสองแปลงนั่นดอกเพราะว่าแม่ลำไพสิใส่ซองเดียว แต่แม่ลำไพเบิ่งแล้ว ได้อยู่จ้ะหนาอยู่จ้ะพี่น้องเพราะว่าเมล็ดพันธุ์ได้หลายอยู่เดี๋ยวกะ ตรงดีพร้อมเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ อยู่กับร้านจ้ะบางร้านเพิ่นก็เฮ็ดน้อยหน่อยจ้ะพี่น้อง บางร้านเพิ่นก็เฮ็ดให้เฮาหลายอยู่ ก็แล้วแต่แต่ร้านค้าเพิ่นสิเฮ็ดให้เฮาเนาะ เพิ่นมาแบ่งขาย เพิ่นซื้อมาเป็นห่อใหญ่ๆเพิ่นก็มาแบ่งขาย ถ้าเฮาซื้อห่อใหญ่มากก็คุ้มค่าจ้ะพี่น้องก็สิคุ้มค่า ถือว่าหนาพอสมควรอยู่จ้ะพี่น้องถือว่าโอเคอยู่เนาะ ได้แบบนี้แล้วว่านในผักชีว่านปุ๋ยแบบนี้แล้วเฮาก็สิมาโรยปกด้วย นี่จ้ะพี่น้อง ปุ๋ยคอกเนาะ ปุ๋ยคอกโรยบางๆไป มีซ้ำใดใส่ซ้ำนั่นจ้ะพี่น้อง เพราะว่าเฮาสิโรยแกบคุ้มอีก โปะอีกชั้นหนึ่งอยู่จ้ะพี่น้องอันนี้คือเฮาใส่ให้เป็นสารอาหารของเขา ซื่อๆจ้ะพี่น้อง แม่น้ำไผ่สิบ่ใส่วิธีคุกเข่าเด้อเพราะว่าคุกเข่าเขาสิลงไปข้างล่าง สารอาหารเขาสิลงไปข้างล่างผักเขาบ่ได้กินแต่ว่าเฮาใส่ข้างบนแบบนี้คือ ผักเฮาได้กินจ้ะพี่น้องผักเฮาสิได้กิน ถ้าโรย อ่า ปุ๋ยคอกแบบนี้แล้วเฮาก็สิโรยแกบ ปก ให้หนา ให้มันกบเมล็ดพันธุ์เฮา เพราะว่าเดี๋ยวมดจะมาขาบไปกินจ้ะพี่น้องแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือ ถ้าเฮากบบ่มิดคือเขาสิฟอเนาะจ้ะพี่น้องเนาะเขาพองขึ้นมาแล้วเขาโดนแดดโดนแดดเขาแห้งเขาก็สิฟอเขาก็สิบ่เกิดดี เฮาก็กบให้ให้มิดให้มิดเมล็ดพันธุ์ผักจ้ะพี่น้อง กาเอากบให้เมล็ด พันธุ์ผักเฮา มิด วิธีง่ายๆจ้ะพี่น้อง ขั้นตอนต่อไปกะอายุได้ประมาณสองอาทิตย์ก็คือ ให้ปุ๋ยเกล็ดแล้วก็ปูนขาวผสมน้ำคือแม่น้ำไผ่ผ้าเฮ็ดในคลิปนั้นเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ก็คือจบขั้นตอนการดูแล รักษาผักชีปลูกผักชีให้งามให้ได้อยู่ได้กินได้ขายแบบนี้จ้ะพี่น้อง แบบนี้เองจ้ะพี่น้องง่ายๆจ้ะ สำหรับคลิปนี้แม่น้ำไผ่ก็สิขอจบลงไว้เพียงแค่นี้เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ หวังว่าคงสิเป็นแนวทางให้มือใหม่ ได้ดีได้จ้ะพี่น้องเนาะ เอาไปแนวทางแม่น้ำไผ่ไปเฮ็ดเบิ่งจ้ามีหยังกะสามารถคอมเมนต์มาในคลิปของแม่น้ำไผ่ได้เด้อจ้าเด้อคอมเมนต์ใต้คลิปเด้อจ้าเด้อ ลาพี่ลาน้องไปเพียงแค่นี้จ้าคลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้าพี่น้องสวัสดีค่ะ